กระทู้ถามเรื่อง ติดตามความก้าวหน้าโครงการ ก่อสร้าง ระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรโครงการเหมืองถ่านหินเก่าตำบลดงดำอำเภอลี้จังหวัดลำพูนซึ่งคุณรังสรรค์ มณีรัตน์เป็นผู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับท่านรัฐมนตรีมาพร้อมที่จะตอบแล้วนะครับขอเชิญคุณรังสรรค์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายรังสรรค์ มณีรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทย ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ บรรจุนะครับกระทู้ถามของผมและกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับที่มาตอบกระทู้ของผมนะครับ สืบเนื่องจากนะครับอำเภอลี้ เป็นอำเภอใต้สุดของจังหวัดลำพูน มีพื้นที่ถึง 1,700 กว่าตารางกิโลเมตร ใหญ่นะครับเกือบครึ่งหนึ่งของจังหวัดลำพูน มีนะครับเหมืองแร่มากมาย นะครับมี บริษัทไปทำแร่ ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับมากมาย โดยกรมพัฒนา พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2512 ให้ดำเนินการผลิตถ่านหินที่แหล่ง บ้านป่าคาตำบลดงดำอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับในอัตราการผลิตปีละ 15,000 ตัน โดยมีเงินนะครับประเดิมนะครับลงทุนครั้งแรกถึง 3,500,000 บาทเมื่อปี 2512 และหลังจากนั้นนะครับได้ขยายการผลิตไปถึง ปีละ 600,000 ตัน ซึ่งนะครับ ทางรัฐ ได้รับประโยชน์จากค่าสัมปทาน ทางบริษัทเอกชนก็ได้กำไรจากการขายนะครับถ่านหินไปแล้ว คงเหลือเพียงนะครับเหมืองที่เต็มไปด้วยน้ำ นะครับอยู่ที่ ตำบลดงดำอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ต่อมานะครับ สำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เขต 3 กระทรวงอุตสาหกรรม ได้จัดทำโครงการศึกษาคุณภาพน้ำขุมเหมืองแร่ถ่านหินเก่า พื้นที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำสำหรับแก้ภัยแล้ง นะครับโดยสรุปพบว่านะครับน้ำในขุมเหมือง มีค่าดัชนีคุณภาพอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำผิวดินประเภทที่ 2 ตามประกาศของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติฉบับที่ 8 พ.ศ.
37 และตามมาตรฐานคุณภาพน้ำสำหรับใช้เพื่อการเกษตรกรรม ตามประกาศขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ปรากฏตามรายงานฉบับสมบูรณ์นะครับ โครงการศึกษาคุณภาพน้ำขุมเหมืองแร่ถ่านหินเก่า พื้นที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ หน้า 80 ถึงหน้า 84 ท่านประธานที่เคารพครับ โดยปกตินะครับในฤดูแล้งนะครับที่ไม่มีน้ำใช้ทางนายกเทศบาลก็ดี ทางอำเภอก็ดี โดยเฉพาะท่านนายกสัญชัยหลวงในนะครับ จะเอาเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาติดตั้งที่ขุมเหมืองแห่งนี้นะครับ และดูดน้ำส่งไปยังพื้นที่เกษตรกรรม ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้ใช้ในการปลูกข้าวในการนะครับเอาไปใส่ลำไยเพื่อที่นะครับจะได้รับผลผลิตที่ดี ด้วยความเดือดร้อนดังกล่าวนะครับ ทางเทศบาลตำบลดงดำ โดยท่านนายกสัญชัยนะครับ ได้ทราบว่าทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานมีแผนที่จะจัดทำโครงการก่อสร้างระบบสูบน้ำด้วยพลังแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อการเกษตร ซึ่งหากโครงการนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างมากนะครับ ซึ่งจะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถนะครับมีน้ำในการทำการเกษตรในหน้าแล้ง โดยปกตินะครับท่านประธานที่เคารพในหน้าแล้งเนี่ยนะครับทางอำเภอลี้เนี่ยแทบจะไม่มีน้ำใช้ ในเมื่อหากมีโครงการนี้นะครับมาบริหารจัดการจะทำให้สามารถนะครับมีน้ำใช้ได้ตลอดปี โครงการนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรของอำเภอลี้นะครับ โดยเฉพาะตำบลดงดำ ตำบลลี้เป็นอย่างมาก ซึ่งนะครับโครงการดังกล่าวผมได้ไปเปิดดูข้อมูลของกรมอนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็จะติดเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ สูบขึ้นไปพักไว้นะครับ สูบขึ้นไปพักไว้บนพื้นที่พักน้ำซึ่งมีระดับสูงกว่าเหมืองขุมเหมืองดงดำแห่งนี้ เสร็จแล้วก็จะปล่อยส่งผ่านไปยังพื้นที่การเกษตรโดยใช้เหมืองไส้ไก่ มีประตูน้ำปิดเปิด ซึ่งประตูน้ำและเหมืองไส้ไก่นี้นะครับ ขอภาพด้วยนะครับ ทางเทศบาลตำบลดงดำได้ดำเนินการไปบ้างแล้ว ซึ่งนะครับเราได้เตรียมตัวและหวังว่าทางนะครับกระทรวงพลังงานจะอนุมัติโครงการนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดี ดังนั้นนะครับผมจึงขอถามคำถามแรกกับทางท่านรัฐมนตรีนะครับว่าโครงการก่อสร้างระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตร โครงการเหมืองถ่านหินเก่าตำบลดงดำอำเภอลี้จังหวัดลำพูนมีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการหรือไม่ ผมขอทราบรายละเอียดครับกราบขอบคุณครับ
ครับขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับเชิญครับ
ครับเรียน ท่านประธาน ที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ต้องขอบคุณท่าน รังสรรค์ขออภัยเอ่ยนามครับที่ <coughs> ท่านได้กรุณาเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมเข้าใจครับว่าการเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องดูแลพื้นที่ยังไง ผมก็เป็นมาก่อน แต่ว่าผมเรียนครับว่า ปัญหาที่ท่านได้นำเรียนเนี่ย ความเป็นมาผมคิดว่าท่านคงทราบว่า มันมีประเด็นที่จะต้องควรจะต้องทำกันมาตั้งแต่ ปลาย64ต่อ65แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ในส่วนของกระทรวงพลังงานเนี่ย เราก็ได้รับการประสานขอความร่วมมือจากสำนักงานโครงการพระราชดำรินะครับเนื่องจากมีราษฎร ยื่นฎีกา คิด ต้องการน้ำเพื่อการเกษตรเหมือนที่ท่าน รังสรรค์ได้ กล่าวนำไปเมื่อสักครู่ หลังจากนั้นก็มีการสำรวจพื้นที่ตรวจข้อเท็จจริงสภาพปัญหาต่างๆแล้วก็นำมาสู่การที่จะต้องบรรจุในงบประมาณ อันนี้ก็ในส่วนของกระทรวงพลังงานเนี่ย ไม่ได้มีปัญหา ข้อขัดข้อง หลังจากที่ได้ข้อมูลอะไรต่างๆก็ <coughs> มาดำเนินการนะครับ จัด โครงการแล้วก็เตรียมงบประมาณให้ที่จะบรรจุในงบประมาณปี 66 แต่เนื่องจากโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ได้รับการประสานมาจาก พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ได้เริ่มต้นมาจากกระทรวง ก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่อะไรต่างๆปรากฏว่าพอทำรายละเอียดโครงการเนี่ยมันไม่ทันที่จะบรรจุงบปี 66 ก็เลยไม่สามารถ <coughs> ที่จะบรรจุงบปี 66 ได้ อันนั้นคือจุดเริ่มต้น ถ้าหากวันนั้นเตรียมการทันก็คงจะบรรจุไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาพอ ต้องมาทำใหม่ในงบประมาณปี 67 ก็ พวกเราก็ทราบดีนะครับก็ต้องทำปี 66 งบประมาณ 67 เนี่ยเราก็ทำปี 66 ก็ปรากฏว่า ต้อง เกิดการยุบสภาในช่วงที่เราจะต้องทำงบประมาณพอดี เพราะฉะนั้นในงบประมาณของปี 67 เนี่ยที่ต้องเริ่มทำกันในช่วง ที่ยุบสภาพอดีเนี่ยแล้วต้องอยู่ระหว่างเลือกตั้งก่อนที่พวกเราจะเลือกตั้งเสร็จกลับมา กระบวนการทำงบประมาณปี 67 เนี่ยก็ ล่าช้ามาจนปลายปี ในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมทำงบประมาณปี 68 ควบคู่กันไปอันนี้คงจะพอนึกภาพกันออกเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะนั้นปีที่แล้วเราเลยพิจารณางบประมาณ 67 แล้วก็ต่อด้วย 68 เลย ทีนี้ในส่วนของกระทรวงเนี่ยได้บรรจุงบประมาณและโครงการนี้ไว้ในงบประมาณปี 67 เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อทำงบประมาณปี 68 ซึ่งต้องทำต่อเนื่องกันติดๆกันไปนั้นก็เลยไม่ได้มีโครงการนี้อยู่ในงบประมาณปี 68 เพราะเข้าใจว่าอยู่ในงบประมาณปี 67 เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าหลังจากที่ พวกเราประชุมแล้วก็ตั้งกรรมาธิการงบประมาณไปเนี่ย ปรากฏว่ากรรมาธิการงบประมาณที่พิจารณางบประมาณปี 67 เนี่ย ปรับลดงบประมาณของกระทรวงพลังงานซึ่งความจริงเป็นกระทรวงที่ได้งบประมาณน้อยที่สุดอยู่แล้วนะครับ ก็ถูกปรับลดไปอีก30 ล้านบาท และหนึ่งในโครงการที่ถูก ดึงออกไปให้ตัดลดไปคือโครงการนี้ครับ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าในส่วนของกระทรวงพลังงานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแล้วก็บรรจุให้ท่านแล้ว แล้วก็ได้รับการประสานมาจากโครงการของสำนักงานประสานงานโครงการพระราชดำริด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนของกระทรวงพลังงานเนี่ยไม่ได้มีข้อขัดข้อง ทีนี้เนื่องจากว่างบประมาณคณะกรรมาธิการให้ปรับลดลงไป ก็เลยทำให้โครงการนี้ ถูกตัดออกไปในชั้นกรรมาธิการงบประมาณเมื่อปี6ของปีงบประมาณ67แต่ขณะเดียวกัน งบของปี68ซึ่งทำเรียบร้อยต่อท้ายกันมาก็เลยทำไม่ทันไม่สามารถเอาโครงการนี้กลับไปใส่ในปี68ได้ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าในงบประมาณปี68ที่เดี๋ยวเรา ที่จะใช้กันอยู่วันนี้นะครับไม่มีโครงการนี้ แต่เพื่อแก้ปัญหาเนี่ยแล้วเราเห็นปัญหาแล้วเราก็เอามาบรรจุในงบ69ที่เตรียมจะเข้าสภาเร็วๆนี้โครงการนี้บรรจุเรียบร้อยครับ นอกจากจะบรรจุเรียบร้อยแล้วก็มีการเพิ่มพื้นที่รับประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ให้ด้วย เดิมที่ทำโครงการไปและที่บอกว่าตกไปเนี่ยพื้นที่รับประโยชน์จะมีประมาณ533ไร่ แต่วันนี้ที่ทำโครงการเข้าไปในปี69ที่จะถึงที่จะต้องพิจารณากันอีกไม่นานนี้นะครับก็ขยายพื้นที่รับประโยชน์ให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบเนี่ยจาก533เป็น600ไร่ครับ นะครับโดยจะใช้งบประมาณประมาณ11ล้านบาทเศษเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะบรรจุอยู่ในงบประมาณปี69ที่เราจะพิจารณากันในเร็วๆนี้ครับ
ครับขอเชิญคุณรังสรรค์ มณีรัตน์ถามเป็นครั้งที่สองครับ
ครับขอบพระคุณนะครับทางท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับที่มาตอบนะครับท่าน ได้ให้คำตอบในคำถามที่สองของผมไปด้วย ท่านประธานที่เคารพครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ เป็นพื้นที่เหมืองเก่าอย่างที่ผมได้บอกนะครับ รัฐได้ประโยชน์ไปแล้วเอกชนได้ประโยชน์ไปแล้ว เพียงแต่เสี้ยวหนึ่งของประโยชน์ที่รัฐและเอกชนไปเนี่ยผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี และท่านรองนายกพีรพันธ์ด้วยนะครับที่นะครับได้กรุณาบรรจุไว้ในปี 69 และเพิ่มพื้นที่นะครับการส่งน้ำถึง600 ไร่ ข่าวดีนี้นะครับผมจะได้นำไปบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผมโดยเฉพาะตำบลดงดำ และตำบลลี้ ซึ่งสามารถที่จะใช้นะครับน้ำจากพื้นที่แห่งนี้ได้ แต่ฝากท่านอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่า ยังคงมีเหมืองที่อยู่ใน ความรับผิดชอบของท่านอีกเหมืองหนึ่งชื่อเหมืองบ้านปู ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีหลายโครงการ นะครับที่อยากไปลงซึ่งเป็นโครงการลักษณะเดียวกัน นะครับซึ่งเหมืองบ้านปูเป็นเหมืองที่ใหญ่กว่านี้อีกสามารถช่วยเหลือดูแลพี่น้องเกษตรกรน่าจะได้ถึง1,000 ไร่ ซึ่งจะทำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่สามารถมีน้ำที่จะมาใช้หมุนเวียนในการปลูกพืชผักก็ดีทำสวนทำไร่ก็ดีสามารถนะครับทำให้เศรษฐกิจฐานรากขยายตัวได้พี่น้องนะครับ มีเงินมีทองจากน้ำที่ท่านกำลังจะทำให้เขาต้องกราบขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชน อำเภอลี้โดยเฉพาะตำบลดงดำและตำบลลี้ด้วยนะครับสำหรับคำถามที่2ผมได้รับคำตอบจากท่านแล้วว่าเป็นสัญญาระหว่าง ทางท่านรองนายก และทางสสบ้านนอกอย่างผมนะครับว่าปี 2569 เราจะได้โครงการนี้กราบขอบคุณครับผมไม่มีคำถามต่อครับ
ขอบคุณคุณรังสรรค์ มณีรัตน์ท่านไม่มีคำถามแล้วนะรัฐมนตรีครับครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยนะครับ